เป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันมากในขณะนี้นะครับสำหรับคู่รักชาวญี่ปุ่นจากช่องเรอินะอินไทยแลนด์ของคุณเรอินะและคุณฮิโร่ ซึ่งล่าสุดนะครับทางช่องได้มีการอัปโหลดวิดีโอซึ่งมีการพูดถึงกันมากในขณะนี้ก็คือวิดีโอที่มีชื่อว่า เราตัดสินใจลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นและอยู่เมืองไทยต่อ ซึ่งวิดีโอดังกล่าวนะครับก็ได้มีทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับวิดีโอนี้ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ สืบเนื่องมาจากคุณฮิโร่นะครับได้มีการตัดสินใจลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นที่ทำงานมาเป็นเวลา สิบสอง ปี เหตุผลก็เพราะว่าจะได้อยู่ที่ประเทศไทยต่อ สำหรับคุณฮิโร่เป็นพนักงานบริษัทญี่ปุ่นที่มีสาขาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งทางบริษัทนะครับก็ได้มีคำสั่งให้กลับไปทำงานที่ญี่ปุ่น ดังนั้นทั้งคู่จึงตัดสินใจลาออกเพื่อที่จะได้อยู่ไทยต่อและจะหางานทำในประเทศไทยแทน โดยเรื่องราวในวิดีโอนะครับได้แสดงถึงการบินไปที่ญี่ปุ่นของพวกเขาทั้งคู่จากสนามบินสุวรรณภูมิไปจนถึงสนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลังจากผ่านการกักตัวคุณฮิโร่ก็ได้เข้าไปที่บริษัทเพื่อทำการลาออก โดยทางช่องนะครับได้กล่าวไว้ใน อินสตาแกรม ของพวกเขาว่า นี่คือการตัดสินใจที่ไม่ง่ายแต่เราสองคนไม่ลังเล จริงๆเราสองคนไม่ได้เลือกมาเมืองไทยในตอนนั้น แต่ว่าเราก็ชอบเมืองไทยและตัดสินใจลาออกบริษัทญี่ปุ่นที่ฮิโร่ทำงานมาเป็นเวลา สิบสอง ปี และทางช่องได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ต่อจากนี้ก็อยากจะพยายามเรียนภาษาไทยให้มากขึ้นและทำคลิปให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้แชร์เสน่ห์ของเมืองไทยและได้โปรดฝากติดตามชีวิตคู่รักคนญี่ปุ่นของเราด้วย สำหรับช่องเรอินะอินไทยแลนด์นะครับเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นจากหลายๆช่องที่ได้มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย ยกตัวอย่างช่องที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับอย่างเช่นช่องมาอิบารุ และนอกจากนี้คุณเรนะยังมีเพื่อนซีชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านาซุมิ ซึ่งก็เป็นยูทูบเบอร์จากช่องทัดจังนัดจังซึ่งมีผู้ติดตามแล้วก็ชื่นชอบวิดีโอที่มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและใช้ชีวิตของชาวญี่ปุ่นในประเทศไทยนะครับ โดยช่องเรอินะอินไทยแลนด์ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ต่างๆในประเทศไทยและรวมถึงวัฒนธรรมและความสวยงามของประเทศไทยซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณฮิโร่ลาออกจากงานประจำที่ประเทศญี่ปุ่นมาใช้ชีวิตในประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่วิดีโอนี้ออกไปนะครับ ก็ได้มีชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวไทยจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เราจะมาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ ชาวญี่ปุ่นท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า เราจะสนับสนุนการตัดสินใจของคุณ สามีของฉันได้รับมอบหมายให้มาทำงานที่ประเทศไทยเป็นเวลา สี่ ปี และในช่วงเวลานั้นฉันก็ไปประเทศไทยหลายครั้ง ฉันรักประเทศไทย สามีของฉันกลับญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ฉันเลยไปที่นั่นไม่ได้ แต่ฉันอยากไปที่นั่นอีกครั้งอย่างแน่นอน รอคอยวิดีโอของคุณ ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากช่องผัดไทยเกิร์ลนะครับ ซึ่งช่องผัดไทยเกิร์ลก็เป็นช่องจากสองสาวญี่ปุ่นที่ได้มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันกำลังร้องไห้และรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกมากมาย มาสร้างความทรงจำที่แสนสนุกต่อจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ทางช่องเรอินะได้เข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า ขอบคุณมาก ดีใจและเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับขนาดนี้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันรู้สึกประทับใจกับการตัดสินใจของคุณเป็นอย่างมาก เราจะสนับสนุนคุณต่อไป ตอนนี้ฉันตั้งใจที่จะย้ายไปประเทศไทยเหมือนกัน ฉันอยากพบกับคุณทั้งสองคน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเดินทางมาประเทศไทยจากญี่ปุ่น แล้วผมก็ลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นเพื่อมาที่ประเทศไทย ผมมีภรรยาชาวไทยและลูกอีกสองคน มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันสำหรับคนญี่ปุ่นที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ผมก็ตั้งตารอวิดีโอสนุกๆของคุณในอนาคต มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับ สวัสดีคุณฮิโร่และเรอินะ ฉันสนุกกับการดูวิดีโอของคุณ การปรากฏตัวในวิดีโอแล้วบอกว่าพวกคุณจะออกจากบริษัทและตัดสินใจที่จะอยู่ในประเทศไทยนั้น ทำให้ฉันยิ้มและมีความสุขมาก ขอให้เวลาในชีวิตสมรสมีความสุขในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ถ้าฉันยังเป็นเด็ก ฉันก็จะตัดสินใจแบบเดียวกับคุณฮีโร่เหมือนกัน รอคอยวิดีโอใหม่จากคุณ ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ขอให้คุณทั้งคู่สนับสนุนซึ่งกันและกันต่อไป ด้วยความเมตตาของฮิโร่ซังและความสดใสของเรอินะดังดวงอาทิตย์ รอคอยวิดีโอใหม่ของคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นในอนาคต ได้โปรดทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณทั้งคู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ สำหรับชาวต่างชาติแล้วการได้กลับบ้านอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต บางคนยินดีที่จะได้กลับญี่ปุ่นแต่ว่าบางคนก็รู้สึกเสียใจที่ได้กลับ ในขณะที่หลายคนเลือกที่จะอยู่เมืองไทยเช่นเดียวกับผมที่ยังเลือกที่จะอยู่ในประเทศไทยเมื่อ สองสาม ปีก่อน สนับสนุนพวกคุณต่อไปโปรดทำให้ดีที่สุด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยหวังว่าจะเจอคุณที่ไหนสักแห่ง เราสนับสนุนชีวิตใหม่ของคุณในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฮิโรซังมันจะมีอะไรหลายอย่างเมื่อคุณเกษียณและลาออกจากงาน มีสถานที่มากมายให้เพลิดเพลินในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า กรุณาทำให้ดีที่สุดขอให้มีความสุขกับงานใหม่และขอให้ได้เที่ยวเยอะๆนะ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฮิโรคุงเรอินาซังยินดีที่ได้รู้จักพวกคุณ ผมเห็นแล้วผมก็ฝันอยากย้ายมาเมืองไทยเหมือนกันแต่ว่าต้องมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมต้องจัดการให้ได้ ดังนั้นกำแพงของผมจึงหนามาก ผมไปที่ประเทศไทยมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งแล้ว ภรรยาผมเป็นคนไทยดังนั้นมันจึงไม่มีปัญหา อยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้มันค่อนข้างยากและผมจะดูวิดีโอที่แสนสนุกต่อไปเหมือนกับคุณที่ได้เจอมาอิบารุซัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันบังเอิญเจอช่องนี้เป็นครั้งแรกฉันอิจฉาความสามารถในการดำเนินรายการของคุณและรอคอยวิดีโอใหม่ในอนาคตที่ช่วยแนะนำประเทศไทยให้มากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันจะมีความสุขมากถ้าหากฉันได้ดูวิดีโอที่แสดงถึงวิธีการหางานในประเทศไทยวิธีการเกษียณในประเทศไทยเพราะว่าฉันไม่รู้เกี่ยวกับการประกันและระบบการรักษาพยาบาล มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปครับ มีชาวญี่ปุ่นจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานแล้วแต่ว่าพวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่อย่างเงียบๆในประเทศไทยมันเป็นช่วงเวลาที่ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวญี่ปุ่นท่านนี้เขาบอกว่า ฉันกำลังจะไปเมืองไทยเป็นครั้งแรกในรอบสามปีในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเวลาสามสิบคืน คราวนี้ผมจะไปเที่ยวอีสานเหนือแล้วก็คิดว่าจะไปกรุงเทพและปริมณฑลด้วย ซึ่งผมคิดว่าวิดีโอของคุณทั้งสองช่างมีประโยชน์กับผมมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนะครับโดยเขาบอกว่า ผมรู้สึกแปลกใจที่พบว่าผมจะลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นและอาศัยอยู่ในประเทศไทย ผมรู้สึกตัวสั่นผมมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ ผมลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นหลังจากที่มีคำสั่งให้กลับไปที่ญี่ปุ่นและเริ่มใช้ชีวิตในเมืองไทยแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะอยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่เมืองไทย ไม่มีทางเลือกไหนที่ดีที่สุด ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ หลังจากการลาออกและขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้น มันทำให้เรารู้สึกสดชื่น เหมือนกับมีลมพัดมา ผมคิดว่าจะไม่ลืมความรู้สึกนี้ โปรดดูแลความรู้สึกของคุณให้ดีในตอนนี้ มันเป็นขุมทรัพย์ของชีวิต และชาวญี่ปุ่นท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ผมเคยอยู่ในโลกที่ได้รับการคุ้มครองโดยบริษัทญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้มันจะแตกต่างออกไป ผมคิดว่าคุณทั้งคู่มีเสน่ห์และพลังอันยิ่งใหญ่ อนาคตของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ และผมคิดว่ามันมีความสำคัญที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนไทย ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในวิดีโอจากช่องเรอินะอินไทยแลนด์ โดยวิดีโอดังกล่าวมีชื่อว่าเราตัดสินใจลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นและอยู่เมืองไทยต่อ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ